ต่อยตรงนะไม่ต้องต่อยท้องแบบพี่หรอกต่อยตรงเนี้ยอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ
ต่อยท้องตรงเนี้ย ไอ้ คนละคนรัฐอะหลบไม่พ้นแน่นอนเพราะคราวที่แล้วแหลมมันจ้องจะต่อยซ้ายเลยใช่ไหมจ้องต่อยซ้ายเลยเขาเห็นแต่ถ้า ตึกตึกปังอย่างเงี้ยไม่มีหลบได้แน่นอน
เฮ้ยโอ้โหนานๆนานๆจะได้เห็นพี่รัฐเล่นเล่นกระสอบอะพี่
คราวนี้ถ้าไม่ชนะ เอาคอพี่เป็นประกันเลยหรือว่าเอาคอแหลมเนี่ย
ฮะ
ชนะ
แน่นอนเลยพี่
ครับผมมองแล้ว
ปีที่แล้วผม มัน
พลาดนิดเดียว
นั่งก่อนดีกว่า
หมัดซ้ายเชื่อได้อืม
อืมครับ
ละลัดไม่กล้าปะทะด้วยหรอก
เจ็ดปีแล้วผมยังไม่ค่อยมีประสบ
ผมว่าคนละลัดเนี่ย เป็นฝ่ายกลัวแหลมมากกว่าด้วยซ้ำ
ครับผม
อืม
ก็คือเขาก็พูดกันทุกคนสามสามตัวเนี่ย
อืม
ครับมีใครบ้างพี่
เอ่อ คอราสเอตตาร่าโรมันเขาก็เขาก็พูดถึงผมว่า
ครับผม
ถูก
ประมาณว่าเขาไม่อยากใช่ครับไม่อยาก
กลัวพี่
ไม่อยากเจอ
ไม่อยากใช่ครับไม่อยาก
ไม่
อืม
เจอผม
อยากเจอแหลมศรีสะเกษด้วยซ้ำไป ผมหมัดซ้ายหนัก
อ๋อครับ
ตอนนี้แหละจะผมผมอยากให้แหลมผสมผสานเข้าไปทั้งมีทั้ง บ็อกเซอร์มีทั้ง fighter ไงรวมกันอยู่ในตัวเดียวกัน
ผมว่าผมเอาอยู่ครับเพราะว่าผมก็ดู ที่ผมต่อยกับเขามา
ครับ ครับ
ก็รู้ว่าเขาต่อยยังไงเขาออกยังไง
ครับ ครับ
เขาไฟนี้เขาหนีแน่นอนครับผมผมไปต่อยต่างประเทศทุกครั้งเนี่ย
อ่อน
ครับ
ผมไม่ไม่ตื่นเต้นนะ
อ่าอ๋อไม่ตื่น
อืม
ถือว่าแฟนมวยของ
เต้น อ่า
ของเอ่อ
เยอะมากเขาโอ้โหเต็มเวทีอ่ะ
ใช่ครับ เยอะครับ
ครับ
อ่าพูดง่าย
ใช่ครับผม
ฮะ
ก็ไม่ไม่ตื่น
แต่แหลมไม่เคยตื่นเต้นต่อยทุกครั้งนะต่างประเทศเนี่ยโอ้
ใช่ครับผม
อืม
มันมันตรงนี้มันดีอย่างเฮียเว้ย ผมเหมือนกันนะผมเวลาไปต่อยอย่างอินโดเนี่ยผมไปต่อยเนี่ยกองเชียร์เราแทบไม่มีเลย
<laughs>
ใช่ไหมมี
ใช่ครับผม
โอ้เรื่องนี้สำคัญนะ
แต่เสียงเขาอะมีแต่เสียงเฮ
ครับใช่
ครับ
เฮบ้านเขา
ครับ
เราต่อยสิบหมัดนี่เขาต่อยหมัดเดียวนี่ท่วมไปเลย
ใช่ครับ
อืม
กบเรามิดเลยใช่ไหม
ฉะนั้นอย่าให้เขาเฮได้นี่ไงเราก็ไม่ต่อยข้างเดียวก็ได้เออตัดเสียงเชียร์ไปเลย
ครับ อืม
ครับ
ครับ
บ้างบ้างบ้างอ่า
ฮะ
ทีนี้ ถ้าแหลม ชกแบบใจเย็นเขาเรียกไร้อารมณ์อย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะดีกว่าเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะเดินหน้าใส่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 ไงผมว่ากำลังใจแหลมตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะว่า
ใช่
ฮะ
รอมานานว่างั้นแหละนะเจ็ดปีใช่ไหมหลังต่อยกับตัวเนี้ย
ครับผม ใช่ครับเจ็ดปีผม แบบ
เจ็บใจ
เจ็บใจใช่ผม
ชกลม
<laughs> ข้าวแล้วนะเห็นสี่สิบเจ็ด
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ละ
คน
ให้ให้พี่แหลมชกพี่ไม่ใช่พี่ชก
ฮะ ผมรู้แล้วนะว่ามวยเนี่ยมวยของแหลมเนี่ยไม่ใช่มวยคางเปาะ
ฮะ ครับ
ฉะนั้นไม่มีมาแลกกันนี่โอ้โหยิ่งไม่กลัวอย่างเลยใครมาแลกเออ
อืม ครับ
แรกก็
ชอบเลยเออชอบเพราะว่ามวยคางแข็งอ่ะ
ต่างคนต่างแรก
อ๋อ
ต่างคนต่างแลกนะชอบมากเลย
ผมก็คือว่าผมไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว
เออเขาถึงแต่ละคนเนี่ยเขาถึงไม่ค่อยแลกกับแหลมไงเขารู้ว่าสไตล์แหลมเป็นมวยอย่างนี้ไงเขาถึงไม่แลก
อ๋อครับ อ๋อ ครับ
โดนเขาต้องโดนโดนโดนมากกว่าผมอีก
ครับ
อ่า
อ๋อ ต้องต้องระวังอย่างเงี้ยครับต้องระวัง
วันนั้นก็คือระวังก็คือโคดารัสเนี่ยเป็นมวยที่ชั้นเชิงสูงมวยหนี
ครับ มวยไว
มวยไวรวดเร็วมีเย็บออกดี
ครับ ฮะ ครับ
อ่านั่นน่ะ
ครับ
ก็ไม่ยอมมาแลกอยู่แล้วรับรองว่าโคดารัสจะไม่ยอมแลกอยู่แล้ว
อืม อืมครับ
นั้นแหลมก็ต้องมีวิธีของเขาที่จะทำยังไงจะต่อยเขาดูก็คือผมแนะนำให้เขา
ครับ ครับ
เย็บก่อนเย็บก่อนแล้วก็ต่อยซ้าย
อืม
ซ้ายลำตัวซ้ายตรงหน้าอกซ้ายหน้าบนอะไรเงี้ยอย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเขา
อืม ใช่ครับเรามี ยูทูบ ด้วยสิพี่
มียูทูป ด้วยเขา
ครับช่องอะไรพี่
ช่องเขาทรายสบายมวยนี่แหละนะ
ครับ
ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะอย่าอย่าทิ้งกันนะพี่น้องชาวไทยเนี่ยให้กำลังใจอยู่แล้วแหละ
ครับ ครับ ครับ
อ่าพี่โดยเฉพาะ
ครับ
แหลมมาต่อยทางนี้ก็ทุกคนมาให้กำลังใจ
ครับ ก็จะจะถ่ายทอดสดวันที่หก
วันที่หกตอนเช้า
ตอนเช้าใช่ไหมพี่วันที่หกตอนเช้าช่องสามสองใช่ป่ะครับ
เมืองไทยนะอ่า อ่าใช่ไทยรัฐทีวี
อืมครับผม
อ่า ก็เตรียมตัวดูกันนะ
ครับ
ครับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะ
สนุกมากเลยครับผม
สนุกมากขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับทุกคนสวัสดีครับ